สวัสดีค่ะ Sunlight Studio by Aim มาแล้วค่ะ นี่คือยิมโนนะคะ ที่เอ็มลืมเขาไว้ที่คอนโดประมาณ 1 เดือนเลย เขาก็มีสภาพไหม้แดดแล้วก็อดน้ำมานานแล้วแบบนี้เลยค่ะ จากแต่ก่อนที่เคยเป็นสีเขียวม่วงนะ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลย ยังไงก็ตามเอ็มก็ยังจะนำเขากลับมาค่ะ คิดว่าน่าจะยังพอมีทางที่จะช่วยเหลือเขาได้ ลองไปดูกันเลยนะคะ เมื่อล้างรากให้สะอาดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำเข้ามาตัดแต่งรากฝอยที่ตายไปแล้ว เอาออกไปเลยค่ะ ให้เขาเหลือแต่เส้นที่เป็นเส้นหลักๆนะคะ สัก 2-3 เส้นที่เราจะนำมาจุ่มน้ำก็พอค่ะ ตัดออกไปได้เลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หาฝาแบบนี้นะคะ ใส่เพื่อที่จะแยกไม่ให้เขาจุ่มน้ำหรือว่าทำให้เขาชื้นเกินไปค่ะใส่ B1 ลงไปเพื่อที่จะบำรุงรากแล้วก็ให้เขาแตกรากได้ไวขึ้นนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีแล้วฉุกเฉินจริงๆ สามารถใช้น้ำเปล่าหรือว่าใช้น้ำแร่ก็ได้นะ เนี่ยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลักษณะการจุ่มก็คือเอ็มจะใช้ปลายรากที่ยาวสัก 2-3 เส้นในการสัมผัสโดนน้ำนะคะ แล้วก็ทิ้งให้มีช่องว่างระหว่างกันไว้ด้วยค่ะ แบบนี้นะคะเอ็มจะเก็บเขาไว้ในที่ร่มแบบนี้ 1-2 วันแรกนะคะ แล้วก็วันที่ 3 ก็จะเริ่มนำเขาไปรับแสงแดดอ่อนๆในตอนเช้าค่ะและนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ผ่านไปแค่ 9 วันเองนะ รากก็เดินแล้วค่ะ และหน่อยิมโนก็เปลี่ยนสีแล้วนะ จากที่เป็นสีน้ำตาลไหม้แดด ตอนนี้เริ่มมีสีเขียวกลับมาแล้วค่ะ อยากบอกว่าดีใจมากเลยที่ไม่ได้ทิ้งเขานะคะ เปลี่ยนน้ำใหม่ค่ะ บำรุงรากด้วย B1 เหมือนเดิมค่ะ ตัวนี้เป็นวิตามินนะคะ สามารถหาซื้อได้ตาม Shopee Lazada ก็มีคนเอามาขายค่ะ อันนี้คือใช้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวถ้าครบ2อาทิตย์แล้วเอ็มจะนำมาให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะคะว่าเขาเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างค่ะ ครบ2อาทิตย์แล้วค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห ดีใจมากเลยนะเนี่ย สีเขียวกลับมาแล้ว จากที่เขาเหมือนจะแห้งแล้วก็ไหม้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีแคคตัสที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ อาจจะเป็นการขาดน้ำแบบแอสโตขาดน้ำแล้วโคนฟีบอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถใช้วิธีนี้ในการล่อรากได้เหมือนกันนะคะ สะดวกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ มาเป็นเพื่อนกันโดยการกด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ที่เอ็มตั้งใจทำให้กับเพื่อนๆนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ หรือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเอมค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Sunlight Studio by Aim.